แต่ที่ติดใจจริงๆนะครับคือคลิปนะคุณกันเบียวโตเกียวดริฟมากกว่า อันนี้อันนี้เอาตรงๆ
ไปเลยไปเลย ไปเลยสุดยอดเลย เท่ไหมฮะ
ครับผม
นั่นก็เดชา นั่นก็นวัด
โอ้โห
อันนั้นสสไอหรือเปล่า
I wonder if you know.
โตเกียวเจ้าเก่าด้วย ตรงหน้าปากซอย
เอาปากซอย เอาละครับเดินเข้ามาแล้วครับ
ครีมห้าไส้กรอกสอง เอาครีม
เอาครีม
เอาไส้ไข่
เอาไส้ไข่
จัดมา
ไส้ไข่เพิ่มแม็กกี้
พริกไทยเยอะๆเออครับผม
เออ
โอ้ย
เออ
I wonder if you know how to live in Tokyo.